สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาขุดหลุมดักปลาครับพี่น้องครับ เอาไหครับ เอาไหเฮ็ดเป็นหลุมดักปลาครับ แบบสมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดดีครับ ลองเบิ่งครับ ว่ามันจะได้บ่ครับ ไปครับ ไปกันเลย อุปกรณ์พร้อมแล้วครับ นี่ครับ อันนี้คือไหของเฮาครับนะครับ เหี่ยวไหตัวนี้ครับ ไปเฮ็ดครับเนี่ยครับ ไปขุดหลุมแล้วก็ให้ปลาตกลงไปในนี้นะครับเนาะ ลองเบิ่ง ภูมิปัญญาของผู้เฒ่ารุ่นเก่าที่พาเฮ็ดนะครับ ไป ไปเฮ็ดกันเลยครับ ไปครับผม ตั้งกล้องเรียบร้อยครับพี่น้อง มาขุดกันเลยครับ นี่ครับ ขุด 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 ขุดครับ เนี่ยขุดไปเรื่อยครับ ขุดให้ไหมันลงได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ขุด ขุด ขุดไปเรื่อยครับ ให้ไหลงได้ครับ แล้วก็พลั่วมาเสียบแต่งครับ ให้มันกว้างขึ้นเนาะ ให้ลงมันเลิกครับ ให้เลิกขึ้นกว่าเก่า นี่ครับ แล้วเราก็ไหมาลองเบิ่งได้บ่ ได้แล้วเราก็กลบเลยครับ นี่ครับ เอาไหมาใส่บ่ได้ครับ ต้องแต่งอีกน้อยหนึ่งครับ ความเลิกบ่ได้ ต้องให้ปากไหเสมอกับดินด้วยนะครับ แล้วก็มาปั้นแต่งให้มันสโลปนิดนึงครับผม นี่ครับ นี่ก็ได้แล้วครับ นี่ก็เริ่มเอาดินกลบแล้วครับ เอาดินกลบให้มันเหลือแต่ปากไหครับ แล้วก็วิดน้ำใส่ครับ วิดน้ำเอาขี้ตมโปะเนี่ยครับ เอาขี้ตมปั้นปั้นปั้นให้มันเป็นขี้ตมเลยครับ ให้มันเป็นทางปลาขึ้นปลาลงนะครับ นี่ครับ เหยียบย่ำย่ำย่ำเลยครับ เหยียบย่ำย่ำไปเลยครับ นี่ครับ มาครับ โอ้ อยากซอยครับ มาครับ มาอยากซอยครับผม นี่ก็เฮ็ดใกล้แล้วแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาน้ำวิดใส่ครับ ปั้นปั้นปั้นครับ นี่ครับ เราก็แต่งขอบไหดีๆ ครับ แต่งขอบไหปากไหแล้วครับ แล้วก็เอาน้ำวิดใส่ครับ นี่ครับ นี่ใกล้ได้แล้วครับ แต่งแต่งแต่งดีๆ ครับ ทางปลาขึ้นครับ ทางปลาขึ้นปลาลงครับ อันนี้เฮ็ดระหว่างบ่อกับนาครับ ฝั่งหนึ่งเป็นบ่อปลาเนาะ แล้วฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนาแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันเริ่มแห้งครับ ปลาก็สิลงน้ำลึกนะครับเนาะ ลงสร้างลงบ่อครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะมาปั้นครับ มาปั้นเอาขี้ตมโปะให้มันมื่นๆ ครับ นี่ครับ น้ำวิดใส่เลยครับ น้ำวิดใส่แล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นก็ยังเฮาปั่นกบนี่แหละครับ ปั่นใส่เบ็ดกบนี่แหละครับ ให้มันลื่นๆนะครับพี่น้อง ครับ น้ำวิดใส่ปั่นปั่นปั่นเลยครับ ครับ ปั่นแต่งเลยครับ ให้มันลื่นๆนะครับเนาะ นี่ครับ ฝั่งนี้ได้แล้วครับ อันนี้ฝั่งทางสร้างครับ อันนี้มาปั่นฝั่งทางนาครับนะครับ ทางนานี่ครับ ปลาจะขึ้นครับ สำคัญเลยครับ น้ำวิดใส่ครับ น้ำวิดใส่แล้วก็ปั่นคือเก่าแหละพี่น้อง ก็สิตมใส่พร้อม ปั่นให้เรียบเลยครับนี่ครับ ทางปลาขึ้นนะครับ ทางนี้ครับ ดีบ่ดีอาจจะขึ้นถึงสองฝั่งครับพี่น้อง เพราะว่าปลาถืก ผู้เฒ่าว่ามันถืกกลิ่นขี้ตมซั่น มันสิขึ้นมาซั่น เอ้า แม่นบ่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับเนาะ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ สมัยตั้งแต่ปู่ตายายเฮาแล้วครับ เฮ็ดพาเฮ็ดครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดลองเบิ่งครับเนี่ย ครั้งแรกเลย จักสิหมานบ่ ลองเบิ่งครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ตัดง่าไม้มาปกครับ ปก บ่แม่นเฮาก็ปก ปกพอให้มันเป็นโพรงนะครับ อย่าปกแบบมิดชิดจนเกินไป ปกให้มันเป็นโพรงครับ พอให้เป็นฮ่มอยู่ในไฮ่นะครับ เนี่ยครับ ปกให้เป็นโพรงครับ เนี่ยครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับเนี่ย ง่าไม้เอาง่าหยังก็ได้ครับ นี่ผมเอาง่าแก่ครับ ต้นแก่เนาะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม หลุมดักปลาครับ นี่ครับ เป็นโพรงครับ ปลาก็จะบืนไปก็หยิบตกลงไปในนั้นแหละครับพี่น้อง แล้วก็ออกบ่ได้ ซั่นเพิ่นว่ามันเป็นไฮ่เนาะ ไฮ่มันกับปากก็เป็นคล้ายๆคอขวดนะครับพี่น้อง เต้นออกบ่ได้ นี่ครับ ทางขึ้น นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่ายีหมานบ่ครับ นี่ครับ สร้าง นี่ทางขึ้นปลาครับ นาครับ ปลาจะขึ้นมาลงมาสร้างนี่แหละครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ว่ายีหมานบ่ครับ ขอบคุณครับ